แกก็เข้าไปในไลน์แก
เนื้อเจ้าของยังว่า
โอ้ยอ้า
นี่ไง
มันจะมีให้มันจะมีขึ้นใส่เลขอันนี้เลยนะ
อืม ไลน์อุ้ยแอปเขียว <laughs> แอปเขียวของฉันแล้วเข้าตรงไหน
แกสแกน คิว อาร์ code ยัง แกต้องสแกน คิว อาร์ code
อันนี้เหรอ
ใช่ แกต้องเปิด คิว อาร์ code ตรงนี้
ในนี่เหรอ ไม่เห็นมีเลยมันบอกให้เข้าสู่ระบบเพื่อสมาร์ทโฟน
ถ้าหรือบอกวิธีวิธีอื่นๆอืม มันจะมี คิว อาร์ code นะ
อืมสุดยอดมาก ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้โปรดตรวจสอบ เนี่ย อินเทอร์เน็ตมีปัญหาอะไรของก่อนพี่น้อง
แกมาใช้ของเพชรเอกเฉยๆเลย สวัสดีผู้ชมสองคนครับ มีคนเข้ามาเบิ่งสองคน สวัสดีผู้ชมสองคนครับ
เก้าเจ็ดสี่ มีฉันหรือเปล่า
กินลาบอะครับไม่มี กดไลค์
ได้
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่นี่เป็นการกินลาบครั้งแรกของผม <laughs>
จะทำยังไงแอปหนึ่ง
อร่อยมากเลย โคตรแซ่บอ่ะ อือหือคนเบิ่งสี่คน
อ่ะทำไมจบ ทำไมจบลงแล้วอ่ะ
เขาปิดแล้วฉันปิดแล้ว มันอยู่อันนี้อยู่ แต่เข้าไปดูในยูซิ
อ่ะทำไม
เน็ตตอตอมันเป็นไงไม่รู้
โอเคเอาลงยูเหรอ
คนดูหกคนดีใจมาก เดี๋ยวเข้าไปดูซิ
ใน YouTube เหรอ
เออ ดีใจมาก ดีใจ ดีใจมาก
ถ่ายทำไม
หกคนบอก คนดูหกคนไหม คนดูสิบห้าคนดีใจมาก
อะไรนะ
สิบห้าคน
พี่กลัว ไอ้เรื่องเป็นบ้า
คนดูใน YouTube คนดูใน YouTube สิบห้าคน จะลงคอมเมนต์มาดูสิ มันขึ้นไหม
แกเห็นฉันกดอันนี้ไปปะ มันมันกดตรงไหนวะ
ไปเห็น
มัน
มันจะหนูยังไม่ได้ติดตามนี่หว่า
อ๋อไลฟ์สดน่ะเหรอ
<laughs> อะไรนะมันดีใจ
ไลฟ์ใน YouTube อะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
มันโดเนทได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยมันไอ้นี่ไม่ได้วะมันคอมเมนต์ไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันคอมเมนต์ไม่ได้
คนดูอ้าวอ้าวอะไรเนี่ย มันคอมเมนต์ทำไมคอมเมนต์ไม่ได้ครับทุกคนไหนลองคอมเมนต์มาดูซิ คอมเมนต์ได้กดหนึ่ง คอมเมนต์ได้กดหนึ่ง คอมเมนต์ได้กดหนึ่งคอมเมนต์ได้กดหนึ่ง ขอต้อนรับสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว คุณปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชน โอ้ แต่เอียง
มีการคอมเมนต์ได้กดหนึ่งด้วยนะ
ลองคอมเมนต์ดูครับทุกคน <laughs> ทุกคนลองคอมเมนต์ดูสิ
อืมพี่มิวแบตลงเร็วมาก
มันทำอันนี้เฉยมันก็เลยลงเร็ว สวัสดีคนดูสิบหกคนครับผม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดีใจมากเลยผมไลฟ์เป็นครั้งแรกผมดีใจมากคนดูได้เป็นสิบหกคนนะ
เขาก็จะบอกว่า มันติงตองหรือเปล่า
<laughs> ดีใจมากเลย
เอ้ย ทำไมเสียงมันสะท้อนอ๋อน้องเมย์ดู
มันดีเลย
ดีเลย
เนี่ยถ้าถ้าถ้าเนาะนี่
หนึ่งในนั้นก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเมย์
พี่โก้ถ้าถ้าเสียบอันนี้เนาะมันจะสว่างมากเลย แกต้องไปลองไลฟ์ไลฟ์สดแล้วก็เสียบอันนี้เล่นเกมนะ
ได้ คนดูสิบแปดคนสวัสดีครับ
ทำไมมันไม่มีคอมเมนต์
ทำไมมันไม่มีคอมเมนต์อะครับทุกคน มันเป็นอะไรเนี่ย
แล้วก็เอวปิดไว้นี่ สร้างช่องเพื่อเข้าร่วมแชท ใช่
อ๋อ แกได้ได้ช่อง YouTube แก
โบเขาบ่มี
ได้ login ได้ login หรือยัง
เออยังไงไม่รู้นะ
ลองเข้าเข้าไปดูแกดิ แสดงว่าแกยังไม่ได้สร้าง สร้างอันนี้ ไม่รู้ครับทุกคนผมกินอย่างเดียวครับ เมื่อวานนี้ครับผมไปเจองูเหลือมครับ ในท่อครับ น่ากลัวมากเลยทุกคน คนดูยี่สิบสองคน สวัสดีครับ
ตายแล้วเขาจะสิตื่นได้บ่เนี่ย
<laughs> ผมดีใจมากเลยครับ กด กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดเนทไหนลองโดเนทให้ผมดูหน่อยครับ <laughs> บริจาคเงินให้ผมซื้อมาซื้อมาซื้อลาบให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับ บริจาคเงินกันคนละห้าบาทสิบบาท ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปเปิดอะไรตั้งค่าหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของผม คนดูยี่สิบเจ็ดคน สวัสดีครับ ผมดีใจมากเลย <laughs>
ไม่อยากอายเจ้าติ
ไม่นะ เธอก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> โอ้คนดูสิบหกคนละ
เนี่ย ทำไมไม่เอาทำไมไม่ลองเอา iPhone มาไลฟ์อีกช่อง
มันชาร์จแบตอยู่
ถ้า iPhone ถ้าถ้าเจ้าไลฟ์มันบอกเจ้าต้องเปิดเสียงให้มันสุด
อ๋อ ทำไมอ่ะ
iPhone นะมันมันจะมันจะชัดไงมันจะสวย
อืม <laughs> กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กินแบบยางมาตอย
น่าเก่งมากเลยครับ
โอ้
กินแบบยางมาตอย
ดูครับพี่คนนี้ครับ กินกิน
แกแกไม่ต้องหันมาแกไม่ต้องหันมา
<laughs> กินต้มไก่ครับ เย็ดนี่ครับผม
อาหารเก่าอาหารเก่า
มาม่ากับไข่มะตูมครับ บ้านผมมีของกินเยอะครับ มาครับ มาครับ มาได้เลยครับ
บ้านผมรวย
<laughs> บ้านผมรวยครับ
บ้านผมรวยกินมาม่ามาม่า
<laughs> มีทุกอย่างครับ เราไม่ได้เสียตังค์สักบาทครับ
แต่เบิ่งเขาจะดูว่าจังไดวะ
<laughs> ขำดี
เอาแบบยางมะตูมหรือแบบไหน เอาแบบนี้ไหม แบบนี้เลยกินง่าย
ช่องผมอ่ะ จะมี รีวิวการกิน แล้วก็รีวิวแบบของอิเล็กทรอนิกส์ เล็กๆน้อยๆอะครับ ไม่รู้อ่ะ ผมอยากทำอะไรผมก็ทำ <laughs> ไม่มี ไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัว
เสียงหัวเราะแต่ก็คือนะ
<laughs> ดูพี่คนนี้ครับเขาเล่นแต่ iPad ครับ
โอเคอย่าทำฉัน ฉันจะโหลดอันนี้มา ทำงาน สามสิบสองกิกแล้วเนี่ย
คนดูก็เริ่มร่อยหรอไปเรื่อยๆครับ อือหือ
เมื่อไม่รักกัน แล้ว
แต่ว่าลาบอร่อยจริง ลาบไม่ใช่นี่ร้านแบบ สุดยอดเลย
สะพานลอย
ลาบบอสะพานลอยบอแซ่บ คนดูเก้าคนเริ่มห่างหายกันไปแล้วเหรอครับเนี่ยบ๊ายบาย
อืมโหลดไม่ต่อ
กินไข่น้ำไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ยอดมาก
มีไข่น้ำมาเพิ่มครับ นี่ครับบ้านผมครับมีแต่ไข่ครับ
ไข่น้ำ อืมใส่พริกเผ็ดเลย
สวัสดีคนดูสิบสี่คนครับ บ้านผมยุงเยอะมากเลยครับทุกคนไม่รู้ต้องไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไง
ได้ใน YouTube เหรอ
ใช่
อืม แต่ฝนเผ็ดมากเลย
อุ้ยแหละ เว คนหนีมาจอย
ทำไม
อืมเดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวคนดูแปดคนครับ กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ผมกินลาบต่อไป ถ้า ถ้าไม่มีไลค์เนี่ยผมกินไม่ได้ ผมกินไม่ลง กินข้าวไม่ได้
ผมไม่มีเพื่อนดูเหรอ
หรือเขากินยังวะ
ฮะ
กินอะไรยัง
หมดแล้วคนดูหมดแล้ว
ฉันก็มานั่งมาไอ้นี่แกนะ
กินน้ำหมาให้น้อง
คนดูสามคน ขอบคุณมากเลยครับ
ทำไมไม่ไลฟ์ TikTok
TikTok มันอะไรไม่รู้ มันเป็นยังไงไม่รู้อะ
กดมันเยอะ
มันบ่ขึ้นอะ
อ๋อถ้าถ้าผู้ติดตามไม่ถึงพันก็ไลฟ์ไม่ได้นะ
เนี่ยไอ้ message อะพี่กบมันทำไมมันให้เข้ารหัสอะไรมันมันเห็นมันสั่งมา
เหรอ
อือ มันบอกว่าเข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทาง
อ๋อ
ก็อย่าง หนูโทรหาพ่อหนูบ่ได้อ่ะ
เราเข้าไม่ได้เลย
อืม มันให้อัปเดตใหม่เหรอการเข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทางและความ เป็นส่วนตัวของคุณ
ตอนนี้นะครับทุกคน
คืออะไร
ไอ ไอโฟน เกิดปัญหา Messenger ครับ ใครเป็น ใครเป็นบ้างครับ ใครเป็น
วิธีการทำงาน
ใครเป็นกดหนึ่ง
พี่ก็เข้าได้ปกติเนี่ยน้องมี
นี่มันมันมันก็ขึ้นแล้วนี่
อันนี้โปรไฟล์ใครอ่ะ
ของพ่อหนู
อ๋อพอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเหรอ
อัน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 นี้มันอยู่ใน message แล้วหนูส่งหาแกไม่มันส่งไม่ได้
หมดแล้วคนดูกู
นี่ส่งไปแล้วส่งส่งส่งบ่ได้หนูหนูก็เลยมาเอ็ดนั่นนี่เบิ่ง